แบบที่กฟันเงาะฟันอ,อะไรแบบนี้ไอ้แอนิมะกอกซื้อสดมาแล้วก็มาทำเองแล้วก็มายำใส่ใส่พริกกับเกลือนั่นแหละพริกกับเกลือก็กินก็ซูซาซูซากินก็กินก็จะคือมะยมมาแหละออ๋ครับแซ่บเปรี okay. ้ยวน้อยกว่ามะยมก็คุกก็กินได้เลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหมักเหมือนอะไรเนาะ เขาไม่ชอบดองท่าทางกรุงเทพเขาจะดองดองเสียรถหมดมม้มาาดที่ตลาดกรุงครับมาทำควานเม็ดมะมมมกอกน้ำถูกไหมใช่คะดว่ามะกอกมันมีมะกอกน้ำมะกอกหลายๆอย่างที่มะกอกปรั่งมะกอกอะไรามะกอกตำโต๊ะตำเนาะอมะกอกป่ามะกอกป่าอ๋อนี่ก็มาดูกันมะกอกปรั่งแถวแถวนี้มีเยอะเลยแถวขุ่น ว่าจะกินก็กินไม่ได้เสียวปันขอบคุณครับทุกคนเราชอบครับทุกคนชอบถือแล้วถือแจกขอบคุณครับยายครับ